กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Gor Or For อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ ผมกำลังจะหลับอยู่แล้ว มันก็มีกิจกรรมเด้งขึ้นมาครับผม ก็เลยต้อง เด้งตัวมาทำคลิปครับ รีบอัพรีบลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้วันสงกรานต์เนาะ ใครอยากจะสุ่มอะไรก็สุ่มไปฮะ จริงๆพรุ่งนี้ผมต้องกลับจากต่างจังหวัดแต่เช้านะครับไม่เป็นไร อันนี้ฮะคือกิจกรรมนี้ วงแหวนแห่งโชค ใช้ 30 คูปองเองนะครับ ซึ่งมันก็ใช้คัมภีร์ขั้นสูง ซึ่งผมมีอยู่แล้วแหละ แต่ผมยังไม่มีไอ้กรอบแบบนี้อยู่ นะครับเราไปดูกันเลยว่า กี่คูปอง เอ้ย ใช้คัมภีร์กี่อันจะได้กรอบนะครับ ไปรับชมกันเลยครับอุ่นฝากช่องป๊าป๊าให้หน่อย
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วย
ให้ช่องใคร
ค่ะ ในช่องป๊าป๊าสามเบอร์ให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณคนดูด้วย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มาดูตรงหน้าร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือต้องสุ่มให้ได้โคมไฟเนี่ย 63 อันนะครับ ถึงจะเอามาแลกกรอบได้ แต่ถ้าเราดวงดีขึ้นมาเนี่ย เราก็อาจจะได้ก่อนนะครับ บาย ผมจะสุ่มด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะว่ารีบตัดรีบลงเลย 63 อันนะครับ ไป ผมมีอยู่ 2179 นะครับ ไป เดี๋ยวตอนสรุปเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือให้อ่ะ อุ้ย ได้9 97 อุ้ย สุ่มแค่ 7 ครั้ง 140 อ้าว 140 ได้เลย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ๋อ ประมาณนั้นครับ ไปรัวๆครับ 17 <laughs> ไม่เอา ฉันไม่เอาสกิน โอ้โห เกลือครับ รอบนี้เกลือ โอ้ กว่าจะถึง 63 เส้นทางมันแอบไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปฮะ ไป เรื่อยๆครับ 2179 จะเหลือเท่าไหร่ 36 นะครับ มี 36 ได้ครึ่งทางแล้วฮะ 40 ไปครับ เรื่อยๆครับ เพราะคัมภีร์ขั้นสูง ผมดองไว้เยอะอยู่แล้ว ลาวิว โอ้โห อีโมจิ 1 วันน้ำตาจะไหล 47 ครับ ผมต้องการ 63 เท่านั้น 51 ครับ ออกมาก่อนก็ได้นะ 54 ครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 1,900 นะครับ ไปต่อครับ 58 นะครับ น่าจะรอบเดียวจบแล้ว 61 Finally ครับ we made it 67 ครับ เรียบร้อย เราเหลืออยู่ 1829 นะครับ เดี๋ยวผมขอลบเลขนิดนึง ไม่เป็นไรฮะ ไปลบตอนตัดต่อเลย ก็คร่าวๆเนี่ย ก็จะใช้ไป 350 คัมภีร์นะครับ ก็ เรทราคาที่เป็นคูปองเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ ขอดูก่อน 350 750 ประมาณพันกว่าคูปองนะครับ ถ้าในที่นี้คือคุณต้องซื้อคัมภีร์ขั้นสูงแบบ 50% เก็บไว้เรื่อยๆเนาะ อันนี้คือจะอยู่ประมาณพันกว่าคูปอง แต่ถ้าคุณกดสดก็ 2,000 นะครับ โอเค ส่วนจะ skin อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ลองไปคำนวณ rate ดูได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ จบฮะ จบคลิปแรกด้วยกรอบซีซั่น7ไปเลยจ้า ขอเปลี่ยนสวยๆเลยครับ ตอนนี้ผมใช้กรอบไอตัว Valor Pass Season นี้นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฮะ อุตส่าห์ตื่นนอนเพื่อมาทำคลิปนะฮะ ก็ขอบคุณครับทุกคน ก็เที่ยวให้สนุกนะครับ สงกรานต์ก็ขับรถขับลาก็ระวังนะครับ จะเล่นนงเล่นน้ำก็ขอให้มีความสุขในทุกๆอย่างที่เลือกนะครับ สวัสดีครับ